เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Off Channel ครับ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับรายการ Off ผมสำหรับแฟนๆ เลโก้ นินจาโก ที่ไม่เคยยอมแพ้ใครครับ ในวันนี้เนี่ยเราจะมาสปอย เลโก้ นินจาโก มังกรผงาดตอนที่ หก กัน เราว่งหน้ามาถึงตอนที่ หก กันแล้ว คือต้องบอกก่อนเลยว่าพี่เหนื่อยกับการทำคลิปมาก เพราะว่าพี่ต้องมานั่งเก็บรายละเอียดแล้วก็นั่งเรียน ตอนนี้ก็พี่มาเรียนเป็นออนไลน์แล้วนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าทางมหาลัยเนี่ยเขายุบตึกกันอ่ะ แล้วก็เลยแบบว่าหาเวลาว่างมาทำเลโก้นินจาโกให้เร็ว แล้วก็แคปภาพให้เร็วด้วย คือต้องบอกก่อนเลยครับว่าตอนนี้เนี่ยเป็นตอนที่ผมต้องบอกก่อนเลยว่าก็มีการแบบว่าคือมีการเปิดเผยเนื้อหาของตัวละครต่างๆแล้วล่ะก็คือตัวของโซระว่าเธอคือใครกันแน่ และทำไมเธอถึงไปอยู่ใน อิมพีเรียลได้อย่างไรล่ะ อันนี้เนี่ยคือเป็นสิ่งที่ผมค่อนข้างสงสัยมานานแล้วสำหรับในตอนนี้เนี่ย และคลิปที่ผมจะไปลงเนี่ยก็จะเป็นวันเสาร์ เพราะว่าวันเสาร์ตอนประมาณหนึ่งทุ่ม เพราะว่าเฮ้ยไม่ไม่หนึ่งทุ่มไม่ใช่หนึ่งทุ่ม ประมาณสักเอ่อสักหกโมงเย็น เพราะว่าพี่ไม่ค่อยได้ประกาศชุมชนเท่าไหร่หรอก เพราะว่าถ้าไปช่องเก่าพี่เนี่ยค่อนข้างประกาศชุมชนแล้วก็มีไฟแบบว่าทำคลิป แต่ตอนนี้มีอาการหมดไฟเยอะมากมาย แล้วก็ รวมไปถึงติดงานติดเรียนอะไรก็ตามเนี่ย ตอนนี้ก็เราใกล้จะถึง แปดร้อย แล้วนะครับ แล้วก็ถ้า หนึ่งพัน Subscribe เมื่อไหร่เราก็จะมาฉลองกัน แล้วก็ยังมีคลิปที่พี่ยังไม่ได้ตัดคือคลิปไอไปงานคอแล้วก็เปิดกาชาเนี่ยยังไม่ได้สิยังไม่ได้ใส่มาเลยอ่ะ ก็เลยว่าเดี๋ยวเอาไว้รอก่อนแล้วกัน เดี๋ยวคลิปแคมปัสเนี่ยพี่ก็พยายามจะอ่า เรียนรู้อะไรต่างๆด้วยนะครับ เพราะว่าพี่ก็พยายามหาข้อมูลด้วย โอเคครับผมเพื่อการเสียเวลางั้นเราไปสปอยเลโก้นินจาโกมังกรผงาดตอนที่หกกัน ในขณะเดียวกันเนี่ยที่โซระนั้นก็ดันไปเห็นว่าเครื่องสิ่งบางอย่างเนี่ยก็คือโฟร์แท็กก็คือแท้จริงแล้วเธอเป็นคนสร้างแต่เธอเป็นใครกันแน่ และเขาน่าจะสามารถหยุดไอ้เจ้าตัวเครื่องโฟร์แท็กได้หรือเปล่าโปรดติดตามได้ในเลโก้นินจาโกมังกรผงาดในตอนที่หกกัน คำเตือนคลิปนี้มีการสปอยเนื้อเรื่องเลโก้นินจาโกมังกรผงาดสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนเนี่ยที่ยังไม่เคยดูอะไรเนี่ยกรุณาปิดคลิปนี้ออกไปนะครับสำหรับคุณผู้ชมเนี่ยที่ไม่อยากดูสปอยแต่สำหรับผู้ชมที่เป็นแฟนพันธุ์แท้เนี่ยก็เข้าไปดูกันได้นะครับและก่อนรับชมคลิปครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วยเพื่อคลิปใหม่เป็นกำลังใจของคลิปแบบนี้ต่อไปนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมผมก็เราใกล้จะถึง หนึ่งพัน Subscribe นะครับก็ทำมาทำมาหนึ่งปีแบบว่าใกล้จะครบแล้วว่ะถ้า สองพัน เมื่อไหร่ก็แบบว่าเร็วๆนี้พี่จะเปิดหน้ากันเพราะว่าพี่ค่อนข้างเปิดหน้าน้อยด้วย โอเคครับผมมาเพื่อการเสียเวลางั้นเราไปสปอยเลอร์กันเลยครับผมมีอะไรบ้างไปกันเลยครับผม เปิดเรื่องราวมาสับในตอนที่ หก ในสถานที่ครอสโรดในขณะเดียวกันที่เจ้าตัวแรปตันและพวกอิมพีเรียนนั้นกำลังจับมังกรสายฟ้านั่นเอง พวกอิมพีเรียนนั้นพยายามจับเจ้าตัวมังกรสายฟ้าแต่มันเนี่ยก็ดื้อรั้นเสือเหลือเกิน และพวกเขานั้นก็สามารถจับเจ้าตัวมังกรสายฟ้าได้สำเร็จแล้ว แต่ขณะนั้นเองเนี่ยพวกเหล่านินจาเนี่ยก็ได้มาช่วยมังกรสายฟ้าได้สำเร็จ พวกเหล่านินจานั้นพยายามกำจัดกับพวกเหล่าอิมพีเรียมเพื่อที่จะไม่ให้เอามังกรไปและแล้วพวกนินจานั้นก็ขัดขวางกับพวกอิมพีเรียมมาได้สำเร็จทำให้พวกเขานั้นก็หนีไป แต่เจ้ามังกรสายฟ้านั้นมันไม่สามารถบินได้เพราะว่าสาเหตุจากการต่อสู้กับพวกอิมพีเรียมได้ทำให้ตัวของโซลานั้นสามารถสื่อสารกับมังกรสายฟ้าได้ แต่เจ้าตัวแรปตันนั้นจึงงัดไม้ตายบางอย่างหนึ่งก็คือโดยการใช้บางสิ่งบางอย่างก็คือโฟร์แทร็กนั่นเอง แต่ตัวของโซลานั้นถึงกับอึ้งเลยว่าโฟร์แทร็กเนี่ยที่เขาใช้เนี่ยเหมือนกับว่าเขาเคยเห็น แต่ใครนั้นก็อวดขิงเลยนะว่าความจริงแล้วเนี่ยเจ้าตัวภาพเนี่ยมันไม่ใช่ของจริงหรอกแต่เป็นภาพโฮโลแกรม แต่ตัวของโซลาเนี่ยถึงกับสวนกับตัวของใครเลยว่ามันไม่ใช่ภาพโฮโลแกรมอ่ะแต่กลายว่า เป็นไงล่ะไอ้ไคเอ้ยสมหน้าเลยอ่ะอยากอวดดีก่อนเลย นั่นทำให้พวกเหล่านินจานั้นต้องต่อสู้กับเจ้าตัวโฟร์แทร็กแต่กลายว่าไม่สามารถต่อสู้กับเจ้าตัวโฟร์แทร็กได้ แต่ตัวของอารินนะจึงสงสัยมากเลยว่าไอ้นั่นมันคืออะไรล่ะ และตัวของโซลาเนี่ยอธิบายว่าความจริงแล้วเนี่ยมันก็คือโฟร์แทร็กในการใช้ฮาร์ดไดรฟ์ในการประกอบกัน ความจริงแล้วเนี่ยโซลานั้นน่ะเป็นคนสร้างมันมาขึ้นมานั่นเอง เพราะมันก็คือสัตว์ประหลาดดิจิตอลที่สร้างมาจากตัวของโซลาที่สร้างมันขึ้นมาเอง โซลานั้นเธอเป็นใครกันแน่ และเธอมาที่นี่ทำไม และสร้างให้ใครกันแน่ เลโก้นินจาโก มังกรผงาดตอนที่ หก กับชื่อตอนหวนคืนอิมพีเรียม ย้อนกลับไปในอดีตตัวของโซระแต่เดิมทีแล้วเธอไม่ได้ชื่อว่าโซระแต่เธอนั้นชื่อแอนนา เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่ตัวของแอนนานั้นกำลังคิดสร้างสรรค์โดยการเป็นนักวิทยาศาสตร์นั่นเอง เธอนั้นได้สร้างเจ้าตัวโฟร์แทร็กอย่างที่เราเห็นในตอนที่ตัวของแรปตันเนี่ยใช้ เป็นเวลาเดียวกับที่ตัวของแอนนานั้นได้เป็นนักวิทยาศาสตร์ และเขานั้นเรียนสายวิทยาศาสตร์นั่นเองในการสร้างสรรค์ เป็นโฟร์แทร็กของแอนนานั้นที่ได้สร้างมาพื้นฐานอย่างเดียวที่ว่ายังไม่สมบูรณ์แบบ เป็นโฟร์แทร็กที่คล้ายคลึงกับโฮโลแกรมนั่นเอง แต่ตัวของมิสเตอร์โครนิกเนี่ยเขาก็เห็นว่าแอนนาเนี่ยเธอเนี่ยผลงานที่เขาเนี่ยล้ำหน้าไปถึงหลายคนมากและแซงเขาไปหลายคนเลย เพราะตัวของแอนนานั้นเขาก็ได้รอหลายต่อหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นทั้งวันทั้งคืนที่เขาทำเนี่ยก็ไม่หลับไม่นอนเลย เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่แอนนานั้นก็ได้เลิกเรียนกันและจากนั้นก็ไปพักผ่อนกัน เมื่อแอนนานั้นก็ได้กลับมาที่พักและก็ถึงบ้านแล้ว และเขานั้นก็สร้างโฟร์แทร็กเวอร์ชันตัวของแอนนานั้นมีไอดอลเป็นของตัวเองก็คือด็อกเตอร์ลาโร ดรลาโรนั้นเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งที่สุดเลยที่แอนนานั้นเขาอยากจะเป็นเหมือนกับเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์นั่นเอง เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่ตัวของโรงเรียนนั้นก็ได้จัดงานวิทยาศาสตร์โดยการเข้าประกวดโดยการที่พวกเขานั้นได้คิดสร้างสรรค์อะไรต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องระเบิดหรือไม่ก็ทั้งเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีต่างๆและแล้วก็ถึงตาของแอนนาที่ได้โชว์ความสามารถของเจ้าตัว โฟร์แท็ก เวอร์ชันสองนั่นเองเวอร์ชันสองนั้นก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์เลี้ยงต่างๆไม่ว่าจะเป็นปลาหมาหรืออยากได้สัตว์เลี้ยงอะไรก็ตามเนี่ยเราก็อยากได้หมดเลยสัตว์น่ารักต่างๆที่ตัวของโฟร์แท็กเนี่ยไม่ต้องให้อาหารอะไรเลยและไม่มีวันตายและไม่มีวันพังอะไรเลยนั่นทำให้ครูนั้นก็ชื่นชมกับตัวของแอนนาและแอนนานั้นก็ได้ชนะเลิศและอันดับหนึ่งของเธอและเธอนั้นก็ได้เข้าประกวดทำให้ผลงานของเธอนั้นเป็นที่นิยมและชื่นชมให้กับทุกคนมากมายและทุกคนนั้นก็ชื่นชมให้กับตัวของแอนนาแล้วตัดภาพไปทางฝั่งของปัจจุบันทำให้พวกเหล่านินจานั้นไม่สามารถต่อสู้กับเจ้าตัวโฟร์แท็กได้เพราะว่ามันไม่สามารถทำลายอะไรมันได้และไม่มีจุดอ่อนอะไรเลยแต่ขณะนั้นเองเนี่ยเจ้าพวกอิมพีเรียนั้นก็ได้จับเจ้าตัวมังกรสายฟ้าไปได้แต่ขณะนั้นเองเนี่ยตัวแรปตันนั้นจึงชื่นชมเลยว่าเจ้าโฟร์แท็กเนี่ยมันยอดเยี่ยมไปเลยและแรปตันนั้นก็ได้ยิง missile ใส่กับพวกเหล่านินจาและขณะนั้นเองเนี่ยพวกเขานั้นก็ต้องรีบหนีออกไปจากที่นี่นั่นทำให้พวกเหล่านินจาเนี่ยไม่สามารถช่วยมังกรสายฟ้าได้แต่ขณะนั้นเองเนี่ยตัวของโซลานั้นก็พยายามที่จะไปกำจัดกับเจ้าตัวโฟร์แท็กเพราะว่าเขาเนี่ยต้องไปกำจัดแล้วก็ทำลายมันเพราะว่าเขาเป็นคนสร้างมาเขาต้องรับผิดชอบกับเรื่องนี้เองและตัวโซลานั้นเขาก็มีแผนก็คือกลับไปที่อิมพีเรียมภาพนั้นก็ตัดไปทางฝั่งของอดีตของตัวของแอนนาแอนนานั้นก็ได้มีชื่อเสียงต่างๆที่ทำให้พ่อแม่ของแอนนานั้นจึงได้รับความนิยมต่างๆและเขานั้นก็ชื่นชมและเขานั้นแต่พ่อแม่ของแอนนานั้นก็ไม่ได้บอกตัวของเธอเลยสักอย่างหนึ่งแต่จริงๆแล้วแอนนาเนี่ยเธออยากจะช่วยเหลือชาวอิมพีเรียมและเขานั้นก็มีความแบบว่าอยากจะไปช่วยเหลือกับด็อกเตอร์ราโลแต่ในขณะนั้นเองเนี่ยด็อกเตอร์ลาโลนั้นก็เห็นว่าตัวของแอนนาเนี่ยเป็นคนสร้างโฟร์แท็กมาได้เยี่ยมเจ๋งมากที่สุดตัวด็อกเตอร์ลาโลนั้นก็เห็นว่าตัวเธอเนี่ยเป็นคนสร้างเจ้าตัวโฟร์แท็กและก็เขานั้นก็ได้ยินชื่อมาก่อนแล้วก็คือตัวของแอนนาตัวด็อกเตอร์ลาโลนั้นเขาก็อยากพาตัวแอนนาเนี่ยไปที่ห้องแลบแต่กลายว่าตัวของแอนนาเนี่ยถึงกับว่าเขาเนี่ยอยากไปเห็นห้องแลบมากเลยแต่เขาเนี่ยไม่ได้บอกว่าพูดถึงว่าอยากไปแต่กลายว่าตัวของด็อกเตอร์ลาโลเนี่ยเขามีงานให้ทำกับตัวของแอนนาแอนนานั้นจึงกับว่ารับเลยก็คือเขาเนี่ยอยากทำงานกับพวกอิมพีเรียเป็นนักวิทยาศาสตร์เหมือนกับด็อกเตอร์ลาโลเขาเนี่ยเป็นไอดอลเลยตัดภาพไปทางฝั่งของปัจจุบันตัวของโซลานั้นพยายามที่จะไปที่อาณาจักรอิมพีเรียมอารีนั้นจึงเห็นว่าตัวของโซลานั้นจะไปที่อาณาจักรอิมพีเรียมแต่กลายว่าตัวของอารีเนี่ยเขาไม่อยากให้เธอไปอ่ะแต่กลายว่าโซลานั้นจึงไม่มีทางเลือกเพราะเขาเนี่ยต้องไปที่อิมพีเรียมแต่กลายว่าตัวของอารีเนี่ยเขาต้องการไปด้วยกันเพราะว่าเราเป็นทีมตั้งแต่เกิดการประสานเนี่ยเราเป็นเพื่อนกันมาตลอดแต่กลายว่าพวกเขาเนี่ยจะไปแบบว่าสองต่อสองเลยเพราะว่าไปหยุดเจ้าตัวอิมพีเรียมและไปหยุดโฟร์แทร็กแต่กลายว่าตัวของอาจารย์ลอยเนี่ยถึงกลับมาห้ามเลยว่าเขาไม่ให้ตัวของ อารินน่ะไปเพราะว่าเนื่องจากว่าอารินเนี่ยเผลอไปต่อยหน้าตัวเองซะงั้นน่ะแต่อารินกับโซล่าเนี่ยยังฝึกมาไม่พอเพราะว่าเขาเนี่ยยังไม่รู้ว่าในอาณาจักรอิมพีเรียลเนี่ยจะเจออะไรมามากมายมากเพราะว่ามันมีกับดักมากมายแต่ลอยเนี่ยเขาจะไปด้วยกับตัวของโซล่าและอารินและไรยูแต่ตัวของใครเนี่ยต้องอยู่เฝ้าที่สำนักอิมพีเรียมและเขาเนี่ยก็รวมกันเป็นทีมและขณะนั้นเองเนี่ยตัวของโซล่าเนี่ยถึงกับว่าเขาเนี่ยนึกถึงในภาพบรรยากาศในอดีตก่อนตัดภาพไปทางฝั่งของอดีตของแอนนาแอนนานั้นก็ได้มาเจอกับสถานที่ของห้องแลบของดร.ลาโรนั่นเองและนี่คือห้องทดลองของดร.ลาโรที่เขาเนี่ยจะทดลองและตัวของแอนนาเนี่ยถึงกับตื่นเต้นเลยว่าเขาเนี่ยได้เจอมังกรตัวเป็นๆและเขาเนี่ยชอบมังกรมากๆและตัวของดร.ลาโรเนี่ยได้เปิดสนามพลังนั่นเองและขณะนั้นเองเนี่ยตัวของแอนนาเนี่ยก็ได้รูปตัวของมังกรนั่นเองและเขาเนี่ยก็เห็นว่ามังกรเนี่ยน่ารักมากและตัวของแอนนาเนี่ยถึงกับว่าเขาอะอยากถามว่าตัวนี้มันชื่ออะไรล่ะดร.ลาโรนั้นก็ได้บอกว่าความจริงแล้วเนี่ยมันก็คือสัตว์ทดลองก็คือ หนึ่งห้าสองทับห้าเก้า เอ ความจริงแล้วเนี่ยเขาก็เรียกมันว่าโซรานั่นเองคำที่ใช้เกี่ยวกับเรื่องของในจักรพรรดิของอิมพีเรียมและและนี่คือชื่อของโซราที่แท้จริงเพราะว่าเดิมทีแล้วเนี่ยเธอเนี่ยใช้ชื่อมังกรและเขานั้นจากเดิมทีชื่อแอนนาเนี่ยกลายเป็นโซราเดี๋ยวขอเรียกกันว่าแอนนาก่อนในภาพนี้ดีก่อนแต่ตัวของดร.ลาโรนั้นเขาเนี่ยต้องการที่จะเอาเจ้าตัวอุปกรณ์อย่างเจ้าตัวโฟร์แท็กเนี่ยมันสามารถอัปเกรดว่าเพิ่มพลังให้อะไรกับมันได้จากสัตว์เลี้ยงเนี่ยให้กลายมาเป็นสัตว์ประหลาดออกมาและตัวของดร.ลาโรเนี่ยก็ได้ทดลองโดยการเอาเจ้าตัวเครื่องเนี่ยตัวของที่แอนนาเนี่ยใช้เนี่ยโดยการเพิ่มพลังให้มันและทำให้มังกรเนี่ยรู้สึกทำให้มันเนี่ยบาดเจ็บเพิ่มขึ้นไปอีกทำให้เจ้าโฟร์แท็กเนี่ยสามารถดูดพลังมาจากมังกรมาได้และจากสัตว์เลี้ยงน่ะกลายมาเป็นสัตว์ประหลาดออกมาจากดิจิตอลของเจ้าโฟร์แท็กฮาร์ดไลท์นั่นเอง แอนนานั้นพยายามจะหยุดเจ้าตัวเครื่องโดยการที่ไม่ให้มังกรเนี่ยเจ็บตัวและทำให้ตัวของแอนนาเนี่ยสามารถช่วยมังกรมาได้เพราะว่าอาการบาดเจ็บมาแต่ดร.ลาโลเนี่ยถึงกับบอกเลยนะว่าความจริงแล้วเนี่ยพลังงานเนี่ยก็มาจากพลังของมังกรแต่กลายว่าตัวของแอนนาเนี่ยถึงกับเห็นว่าความจริงเนี่ยพลังงานสะอาดเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าสามารถปลอดภัยได้แต่กลายว่าความจริงแล้วเนี่ยพลังงานมังกรเนี่ยสามารถได้พลังงานอะไรมาจากไหนได้และโฟร์แท็กเนี่ยจะสามารถไม่ให้ถูกทำลายออกมาได้และมาใช้มาสงครามเพื่อที่จะล่ามังกรมามากมายเพื่อที่จะเอาพลังงานมังกรเนี่ยมาใช้ในทางแบบว่าให้พลังงานของอิมพีเรียมต่างๆแต่เดิมทีแล้วเนี่ยแอนนาเนี่ยเขาไม่อยากทำอย่างนั้นเลยทำให้ตัวของแอนนานั้นถึงกับร้องไห้ขึ้นมาเลยและเขาเนี่ยก็ได้ออกไปจากห้องแลบของดร.ลาโลแอนนานั้นก็ได้กลับมาที่ห้องและก็ได้เจอกับพ่อแม่แล้วเขาเนี่ยก็ได้บอกกับพ่อแม่ว่าเพราะเขาเนี่ยไม่สามารถกลับไปที่ห้องแลบของดร.ลาโลได้แต่กลายว่าพ่อแม่ของแอนนาเนี่ยถึงกับรู้เลยว่าดร.ลาโลเนี่ยก็ได้มาเตือนกับพ่อแม่ของแอนนามาแล้วทำให้พ่อแม่ของเขานั้นผิดหวังในตัวของแอนนามากแต่ตัวของแอนนาเนี่ยถึงกับสวนกลับเลยว่าพวกเขาเนี่ยทรมานกับพวกมังกรเนี่ยเพราะว่ามันใช้มังกรพลังงานในทางผิดต่างหากนะแต่ตัวของพ่อแม่ของพวกเขาเนี่ยไม่ฟังอะไรเลยเพราะว่า มังกรเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบว่ามันได้พลังงานแล้วก็เพื่ออยู่รอดบ้านเมืองต่างหากแต่ตัวของแม่ของแอนนาเนี่ยถึงกับเห็นว่าครอบครัวสำคัญกว่ามังกรงั้นเหรอและทำให้ตัวของพ่อแม่แอนนาเนี่ยถึงกับหนีออกไปและทำให้แอนนาเนี่ยถึงกับว่าผิดหวังที่สุดเลยนั่นทำให้แอนนาตัวของเธอนั้นไม่มีใครมองไม่มีใครสนใจเธอแม้แต่คนเดียวทำให้เธอนั้นผิดหวังของตัวของเธอเองทำให้พ่อแม่ก็เห็นว่าเขาเนี่ยอับอายมากๆเขาต้องอยู่คนเดียว และก็ไม่มีเพื่อนไม่มีใครสนใจไม่มีใครมองสักอย่างหนึ่งทำให้แอนนานะจึงเห็นว่าห้องทำงานของตัวแอนนาเนี่ยไม่อยู่แล้วทำให้พ่อแม่เนี่ยจึงมาบอกว่าถ้าลูกเนี่ยอยากจะได้งานเนี่ยก็ต้องไปทำงานอดิเรกอย่างอื่นนั่นทำให้พ่อแม่ของเธอเนี่ยก็โดนทิ้งไปทำให้เธอนั้นไม่เหลืออะไรแม้แต่อย่างเดียวนั่นทำให้ตัวของแอนนาเนี่ยถึงกับมองในตัวของโปสเตอร์ของดอกเตอร์ลารอไอดอลของเธอเนี่ยที่เขาเนี่ยอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์แต่กลายว่าตัวของแอนนาเนี่ยถึงเห็นว่าเขาเนี่ยหลงเชื่อเขาแล้วก็พลังงานของอิมพีเรียน่ะน่าอยู่แต่กลายว่าเธอเนี่ยถึงกับว่าต้องสวนกลับไปเลยและทำให้เธอเนี่ยก็ได้ทิ้งลงไปในถังขยะทำให้เธอเนี่ยถึงกับว่าผิดหวังในตัวของเขาเองภาพก็ตัดไปทางฝั่งของปัจจุบันโซระอารินและลอยและก็ไรยูโซลานั้นพยายามที่จะวางแผนโดยการที่ไปที่อิมพีเรียมได้อย่างไรเพราะว่าพวกเราเนี่ยไม่สามารถไปแบบว่าย่องๆเบาๆได้เพราะว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะประกาศจับแต่พวกเราเนี่ยเป็นอาชญากรก็ได้และเขาเนี่ยก็ได้บอกว่าถ้าเราร้องเพลงหรือขีดคีย์อะไรก็ตามเนี่ยเราก็ต้องโดนจับแล้วก็โดนประหารเนี่ยและตัวของอารินเนี่ยถึงกับว่าเขาคิดอะไรดีๆออกก็คือว่าถ้าเกิดพวกมันเนี่ยไม่ได้สังเกตในแบบว่าประตูธรรมดาเนี่ยคือพวกของเสียนั่นเองเพราะของเสียเนี่ยมันไม่มีการตรวจจับอะไรต่างๆเนี่ยนั่นทำให้ตัวของโซลาเนี่ยถึงกับเห็นว่าชื่นชมให้กับอารินเลยนะว่าเขาเนี่ยจะสามารถในในคลังของเสียได้เลยอะแต่กลายเป็นว่าที่ปลอดภัยที่สุดก็คือที่ที่อันตรายที่สุดและที่นี่ก็คืออันตรายเลยไม่น่าเลยอารินกับโซลาและลอยเนี่ยก็พยายามที่จะหลบเจ้าตัวยามหานาให้ได้และเขาเนี่ยก็มาถึงที่สถานที่ของอิมพีเรียมมาได้สำเร็จพวกเขานั้นก็ได้มาปลอดภัยและตอนนี้เนี่ยไม่มียามที่ไหนเนี่ยมาเดินผ่านเฝ้าๆตรงนี้โซลานั้นก็ได้บอกพวกเขานะครับว่าให้พวกเราเนี่ยไปทำบัตรปลอมก่อนเพราะว่าเราเนี่ยจะต้องโดนจับได้แน่เพราะว่าเราต้องทำบัตรปลอมให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้พอเมื่อพวกเราเนี่ยทำบัตรปลอมแล้วก็ไปที่รักษาความปลอดภัยทำลายโฟแท็กและระเบิดมันแล้วก็ปิดไปการถาวรและพวกเขาเนี่ยก็ไปที่สถานที่ที่ทำบัตรปลอมและพวกเขาเนี่ยก็มาถึงสถานที่ที่เขาเนี่ยทำบัตรนั่นเองในขณะที่อารินกับโซระและลอยเนี่ยพยายามที่จะทำบัตรปลอมแต่กลายว่ายามเนี่ยกำลังใกล้เข้ามาแล้วเพราะว่าเราต้องรีบทำบัตรปลอมแล้วก็บอกชื่อก่อนว่าในการปลอมชื่อไว้เริ่มจากอารินก่อนว่าอารินเนี่ยเขาจะใช้ชื่อปลอมว่าอะไรและอารินเนี่ยเขาก็เขาก็ตั้งชื่อว่าด็อกเตอร์ฟอร์ไทแรมเชดนั่นเองหรือจะชื่อว่า ฟอร์ทราย แรมเชดนั่นเองต่อไปตัวของลอยลอยนั้นจะใช้ชื่อว่าดอยดอนบากานั่นเองและแล้วบัตรของอารินโซลาและลอยนั้นก็สำเร็จแล้วและตัวของลอยเนี่ยถึงกับสงสัยเลยว่าทำไม ตัวของโซล่าเนี่ยถึงใช้ชื่อว่าโซล่าล่ะแต่พวกเขาเนี่ยต้องรีบก่อนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยาเนี่ยมันกำลังมาแล้วและเขาเนี่ยก็มาตรวจตรวจพบว่าไม่มีอะไรเลยทั้งอารีโซล่าและลอยและไรยูเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็ได้ปลอมตัวกันและตัวของไรยูเนี่ยต้องมาอยู่ในกระเป๋าแต่กลายว่ากระเป๋าเนี่ยมันค่อนข้างหนักด้วยอารีนกับโซล่าและลอยเนี่ยก็ต้องปลอมตัวและก็ทำตัวเนียนๆกับพวกอิมพีเรียมแต่เดี๋ยวขอเรียกชื่อตามบัตรแล้วกันนะแต่ขณะนั้นเองเนี่ยยาก็ได้บอกว่า
หยุด
แต่ดอยดอบากานั้นก็ได้บอกว่ามีอะไรเหรอครับท่านยามแต่ตัวของยามนั้นก็ได้บอกว่าผมอ่ะต้องขอดูบัตรของพวกคุณหน่อยยามนั้นก็ได้เช็คบัตรเลยนะว่าก็มีทั้งเจ้าด็อกเตอร์ฟอร์ทายแรมเชดและดอยดอนบากาและตัวของโซลานั่นทำให้ตัวยามเนี่ยถึงกับงงเลยว่าเขาเหมือนกับว่าได้ยินชื่อนี้มาก่อนแล้วก็เคยเห็นหน้าเขามาก่อนและจักรพรรดิดีทรงพระเจริญแต่กลายว่าตัวยามเนี่ยถึงกับว่าเขาเนี่ยได้เช็คอะไรบางอย่าง
หยุด
ให้ผมไม่ไปเหอะขอร้องไอ้ยามนี่พูดอะไรเยอะขนาดนี้วะโอ้โหและแบบนั่นทำให้ยามนั้นถึงกับรู้เลยว่าพวกเขาเนี่ยเป็นคนที่ปลอมตัวมานำให้พวกอารีกับโซลาและลอยเนี่ยถึงกับเห็นว่าพวกเราเนี่ยโป๊แตกซะแล้วแต่กลายเป็นว่า
ไม่ติดบั้งบนบ่าในวันอังคารเนี่ยนะ เฮ้ยจักรพรรดินีทรงประกาศว่าบั้งบนบ่าเป็นสิ่งสำคัญที่ชาวเมืองต้องติดทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์และวันนี้ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์
รอดตายไปเกือบแล้วแค่จะได้ผ่าแปะเลยถึงกับว่าโซล่าเนี่ยถึงกับเห็นว่าเราเนี่ยเพิ่งแบบว่าเพิ่งมารู้เลยนะแต่กลายว่าตัวของยาวเนี่ยถึงกับว่าถ้าเกิดแบบว่าไม่รู้ก็แปลว่าเราเนี่ยให้เราเนี่ยไปที่อพยพบทสูบเลยแต่รอยเนี่ยถึงกับสงสัยว่าเวทีอพยพบทสูบมันคืออะไรโซล่านั้นก็ได้อธิบายว่าความจริงแล้วเนี่ยก็คือการลงโทษที่ร้ายแรงที่สุดของในอาณาจักรของอิมพีเรียมแต่ที่จริงแล้วเนี่ยในอาณาจักรอิมพีเรียมเนี่ยมันค่อนข้างโหดร้ายมากที่สุดเพราะว่าเขาเนี่ยจะถ่ายทอดสดโดยการที่แบบว่าประหารชีวิตเลยและแล้วการถ่ายทอดสดการประหารของในอาณาจักรอิมพีเรียมนั้นก็เลยเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่งและแล้วพวกเขาจะไม่มีทางรอดที่จะสังหารในการประหารแต่ขณะนั้นเองเนี่ยตัวพวกเขาเนี่ยไม่มีทางเลือกเพราะว่าจึงไม่มีแผนในการที่จะต่อสู้กับพวกอิมพีเรียมได้โดยให้ไรยูเนี่ยโดยการเบียดเบียนความสนใจในขณะนั้นเองเนี่ยยามนั้นก็ได้เห็นว่ามีมังกรโผล่ออกมาด้วยแต่กลายว่าพวกเขาเนี่ยต้องเรียกกำลังเสริมมาให้และตอนนี้เนี่ยพวกเขาเนี่ยต้องรีบหนีออกไปจากที่นี่แต่ตัวของอารีเนี่ยก็ได้บอกกับตัวของโซลาว่าให้ตัวของโซลาเนี่ยไปกำจัดกับพวกเจ้าโฟร์แทร็กแต่พวกเขาเนี่ยจะกำจัดพวกยามที่นี่เองในขณะที่อารินกับโซลาและลอยเนี่ยก็ได้พลัดหลงจากแยกจากกันไปและขณะนั้นเองเนี่ยลอยเนี่ยจึงเห็นว่ามีไฟเนี่ยกำลังโผล่ออกมาแต่กลายว่าตัวยามเนี่ยจึงเห็นว่ามีนักโทษเนี่ยกำลังจะแหกคุกออกมาและลอยเนี่ยจึงเห็นว่านักโทษคนนั้นก็คือใครแต่กลายว่าตัวใครเนี่ยจึงเห็นว่าเขาเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ที่สำนักในอาณาจักรของเจ้าอาราสวิสุแต่กลายว่าลอยเนี่ยจึงสั่งสอนเลยนะว่าทำไมรอทำไมใครเนี่ยถึงไม่อยู่ที่สำนักล่ะแต่กลายว่านั่นไม่ใช่ใครแต่เขาเนี่ยเป็นใครกันแน่นั่นทำให้ลอยเนี่ยถูกโจมตีส่วนทางด้านของโซลานั้นพยายามที่จะไปที่ตัวห้องแลบของดอกเตอร์ลาโลย้อนกลับไปในอดีตของตัวของแอนนาก็เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่อาณาจักรอิมพีเรียนั้นก็ได้ผสานกับตัวของอาณาจักรของเมืองนินจาโก และตัวของแอนนานั้นก็ได้ตื่นขึ้นมาและเขานั้นก็พบว่าสถานที่ที่เขาเนี่ยไม่เคยรู้จักและก็อยู่ที่ทะเลทราย และตัวเธอนั้นก็ได้โอกาสเดียวกับที่เธอนั้นก็พยายามจะออกไปจากที่นี่และออกมาจากในอาณาจักรของอิมพีเรียม และตัวของแอนนานั้นก็ได้หนีออกไปจากทางต่างๆและทุกคนนั้นจึงไม่รู้ตัวว่าแอนนานั้นก็ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย และจงให้เป็นเกิดเหตุการณ์ตั้งแต่ตอนที่หนึ่งแอนนานั้นก็ได้มาที่ห้องแลบของดรลาโลได้สำเร็จและเขานั้นก็ทำการแนบเนียนไปกับพวกผู้คนและเขานั้นก็มีบัตรโดยการเข้าไปถึงในห้องแลบของเขาและสามารถเข้าไปได้สำเร็จและเขานั้นก็ได้เจอกับห้องแลบแล้วและแล้วโซลานั้นก็ได้เจอกับเจ้าตัวโฟแท็กและเพื่อนเก่าของเขาและเขาเนี่ยก็ได้บอกกับเจ้าตัวโฟแท็กว่าเขานั้นจะพยายามจะปิดเป็นการถาวรและเพื่อที่จะไม่ให้ใช้ในทางผิดอีกแล้วแต่ขณะนั้นเองเนี่ยตัวของโซลานั้นก็ได้เห็นว่าดรลาโลนั้นก็ได้มาถึงแล้วรอการกลับมาอีกครั้งของแอนนานั่นทำให้ของดรลาโลนั้นจึงต้องขอต้อนรับการกลับมาอีกครั้งของนักวิทยาศาสตร์และเขาเนี่ยก็เห็นว่าตัวของโซลานั้นก็ไม่มีทางเลือกเลยว่าเขาเนี่ยจะสามารถหยุดเจ้าตัวโฟแท็กและสามารถทำลายมันได้หรือเปล่าและความลับนั้นก็ได้เปิดเผยแล้วว่าเธอแล้วเธอจริงๆแล้วเธอไม่ใช่ โซลาแต่เธอนั้นชื่อแอนนาเพราะชื่อเธอนั้นตั้งชื่อมาจากมังกรนั่นเองอารีนกับรายูเนี่ยก็ได้แยกทางกันส่วนโซลานั้นก็ได้มาอยู่ที่ของนักวิทยาศาสตร์และกลอยนั้นก็ได้ไปเจอกับนักโทษคนหนึ่งที่ใช้พลังไฟเหมือนกับใครและเธอคนนั้นคือใครกันแน่เขาเป็นใครโปรดติดตามได้ในเลโก้นินจาโกมังกรผงาดในตอนที่หกเรื่องราวนี้ก็ได้จบลงไป เข้าสู่ช่วงคลิปบ่นมีอะไรบ้างนะครับโอเคครับผมจบสักที โอ้ยเหนื่อยคือต้องบอกก่อนเลยว่าพี่รีบทำหน่อยเพราะว่าเนื่องจากว่าตอนนี้พี่กะว่าจะไปเล่นเกม Call of Duty นะครับ Warzone อ่ะ สองจุดศูนย์ เพราะว่าเนื่องจากมีการเปิดฟรี Multiplayer นะครับก็จะได้เก็บ skin ปืนกันเดี๋ยวพี่จะรีบลงแล้วก็รีบถ่ายเอฟเฟกต์อะไรต่างๆให้เร็วสุดแล้วก็ส่วนอีกอย่างหนึ่งครับผมเพราะว่าตอนที่ผมดูเนี่ยคือจะบอกว่าความจริงแล้วเนี่ยเธอไม่ได้ชื่อโซล่ามาก่อนแล้วแต่ความจริงอ่ะเธอคือแอนนาเพราะว่าเธอเนี่ยเอาชื่อเนี่ยมาจากมังกรน่ะแต่กลายว่าเธอเนี่ยเหมือนกับว่าเธอเครียดแค้นกับตัวอิมพีเรียนอ่ะว่ามันไม่เอาพลังงานมังกรเนี่ยไปใช้ทางผิดเพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาจริงนะพ่อแม่ของอารินเนี่ยปากแข็งมากเลยว่าคิดว่าครอบครัวสำคัญกว่ามังกรเหรอแต่ว่ามังกรเนี่ยมันก็มีครอบครัวเหมือนกันน่ะ แต่ถ้าเกิดนะในตอนจบเนี่ยในตอน Netflix เนี่ยเราไม่รู้ว่าจะได้เจอพ่อแม่ของแอนนาหรือเปล่าเราต้องรอติดตามครับผมเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่ามันจะ โผล่มาเมื่อไหร่เราต้องรอนะครับเพราะว่าคือจะ คือในตอนที่พี่ดูเนี่ยไอการถ่ายทอดสดการประหารชีวิตเนี่ยมันอารมณ์ไปนึกถึงตัวละครในนิยายของฆาตกรต่อเนื่องของสหรัฐอเมริกาก็คือ หรือไอหมอโรคจิตอย่าง เอช เอช Holmes หรือ Herman Mudgett นะครับก็คือด็อกเตอร์ที่เป็นโรงพยาบาลแบบเอ่อมรณะด้วยนะครับที่ผมเห็นน่ะก็เคยได้ไปอ่านมาก่อนเลยอ่ะก็คือเหมือนเคยเห็นมาก่อนในการคือในการไลฟ์ถ่ายทอดสดในการประหารเนี่ยมันก็เหมือนกับคล้ายๆกับโจรสลัดโกลดีโรเจอร์หรืออะไรก็ตามเนี่ยก็นึกถึงในซีรีส์นั้นน่ะพอพี่ทำคลิปนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวพี่จะลงวันเสาร์นะเพราะว่าประมาณหกโมงเย็นเพราะว่าเนื่องจากวันนี้อาจจะไม่ลงเพราะว่าถ้ารีบลงอ่ะก็คือว่าเดี๋ยว เลโก้ นินจาโก เนี่ยอ่าผมจะรีบทำให้เร็วเพราะว่าเนื่องจากว่าปิดเทอมในวันนี้เนี่ยพี่ก็รีบลงเพราะว่าเดี๋ยวหกเอ่อตอนที่หกแล้วเจ็ด แปด ตอนที่เก้าและสิบเนี่ยจะรีบลงก่อนวันที่สิบสองในเดือนตุลาเนี่ยเพราะว่าตุลาเนี่ยก็จะเป็นวันที่อะไรวะที่ที่ ขึ้นเดือนใหม่แล้วก็อีกสองเดือนเราใกล้จะปีใหม่แล้วก็คอนเทนต์ที่พี่จะลงเนี่ยก็จะรีบลงให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับเพราะว่าพี่จะลงเลยเพราะว่าเดี๋ยวตุลาเนี่ยน้องๆน่าจะปิดเทอมกันหมดแล้วแล้วก็เดี๋ยวพี่จะลงแบบว่า Mini Robot สองคลิปเลยเพราะว่า เนื่องจากว่า Mini Robot เนี่ยกล่าวว่าจะลงภายในแบบว่าหนึ่งปีแล้วก็เร็วๆเลยเพราะว่า Mini Robot ผมไม่มั่นใจว่าลงไปตอนไหนเพราะว่าน่าจะลงไว้นานมากเพราะว่า ก็เกือบๆประมาณใกล้จะจบแล้วอ่ะก็ตอนนี้ใกล้จบแล้วแล้วก็เดี๋ยวมีเกมใหม่ที่พี่จะเล่นด้วยเพราะว่าเกมใหม่ที่พี่จะเล่นไม่รู้จะเกมอะไรดีเพราะว่า มีหลายเกมที่พี่ยังไม่ได้เล่นแล้วก็ ดองๆเอาไว้เลยอ่ะก็จะเป็นเกมของอะไรวะเกมที่ชื่ออะไรวะ เกมไมโปเกมอนแล้วก็ตอนนี้มี ดี แอล ซี ใหม่เพิ่มมาแล้วก็คือเป็น part หนึ่งแล้วก็ part สองนะครับ part หนึ่งมาเดือนกันยามาเดือนนี้แล้วก็ ตัว part สองเนี่ยจะมาในเดือนส่วนของเอ่อธันวาก็คือใกล้ๆกับปีใหม่นั่นแหละก็จบไปแล้วสำหรับในวันนี้ครับเป็นไงบ้างคุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยคงอาจเห็นความสนุกสนานกับ เลโก้ นินจาโก ผมในตอนที่หกนะครับก็ตอนนี้พี่บ่นได้แค่นี้นะครับเดี๋ยวอ่าช่วงเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ายเนี่ยที่พี่จะไปเล่นเกมไม่ไม่ได้เกมตุลาพี่ไปเรียนออนไลน์เป็นเรียนออนไลน์แบบว่านะคือแบบพี่ขอลงย้อนหลังแล้วก็มาดูย้อนหลังแทนเพราะว่าคือแบบพี่ก็ต้องมาละมานั่งเก็บ skin ปืนแล้วก็เก็บอะไรอีกมากมายที่แบบว่าพี่ต้องเล่นด้วยเพราะว่ามีหลายอย่างที่พี่ต้องทำอ่ะ แล้วก็ถ้าเกิดผมพูดผิดพลาดหรืออะไรก็ตามเนี่ยต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าพี่พูดแบบว่าเอออาเอโออาอะไรสักอย่างแบบว่าเหรอเออแต่ว่าก็อะไรก็ตามเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับก็อย่าลืมผมอ่านให้เร็วว่าคือแบบว่ากรุณาดูให้จบก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครมีอะไรข้อสงสัย ความคิดเห็นอะไรก็สามารถมาคอมเมนต์บอกได้นะครับนั่นคนก็ให้ใจทุกคนนะครับและขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วยเพื่อคลิปใหม่เป็นกำลังใจของคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับแล้วก็อย่าลืมผมเราอย่าลืมกดติดตามเยอะนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราใกล้จะถึง หนึ่งพัน ผู้ติดตามนะครับตอนนี้เนี่ยขาดอีกสามร้อยผู้ติดตามนะครับอย่าลืมกดให้เยอะๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะมีคอนเทนต์ให้ลงแบบว่าเยอะมากมายให้เราลงด้วยแล้วก็อย่าลืมผมไปดู เลโก้ นินจาโก ภาคไทยมังกรผงาดเนี่ยดูในที่ Netflix นะครับ ก็สำหรับใครที่แบบว่าอยากสนับสนุน เลโก้ นินจาโก ภาคไทยเนี่ยก็อย่าลืมไปสนับสนุนกันเยอะๆนะครับคนไทยเนี่ยจะได้มีดู เลโก้ นินจาโก แล้วก็คนไทยเนี่ยจะได้มีแบบว่าคนดูรู้จักกันเยอะๆ แล้วก็สำหรับใครที่แบบว่าอยากติดตาม Facebook Fanpage น่ะก็ติดตามได้ที่ Off Channel ผมก็สามารถติดตามได้ครับตอนนี้เนี่ยพี่ก็มานั่งอัพลงวิดีโอต่างๆนะครับตอนนี้เนี่ยภาพเนี่ยไม่ค่อยจะอัพอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็อย่าลืมผมก็ไปอัพแบบว่าติดตามกันเยอะนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะผมเจอกันใหม่ผมคลิปหน้าครับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรโปรดติดตามผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Jump up, kick back, whip around and spin, and then we jump back to it again. Ninja, ninja, come on, come on, we gonna do it again. We just jump up, kick back, whip around and spin, and then we jump back to it again. Ninja, ninja, come on, come on, we do the weekend win.